มันเก่ามันก็มี โอ้
ตัวหนึ่ง
อืมมื้อนี้ก็สิได้หลายลอยอยู่
นั่น
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีตอนสองทุ่มกว่าๆประมาณสองทุ่มยี่สิบหนุ่มว่า
ไปได้กับสองตัวแล้วเด้ อยากอยู่
พาพี่น้องมาไต่ขี้นุ่นคือเก่าย่างมาตั้งโดนหนุ่มฮกก็ได้ แต่ว่าลุงปีนั่นเราได้หลายแล้วมาก็ลุงปีก็แม่นกสามคนคือเก่า มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วจ้ายี่สิบสี่พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮ้ยหกสิบเจ็ด หนุ่มหลง
หนึ่งนี่เป็นหนึ่งซ้ำมัน
ไปจับน้ำกันอีกจ้า
ไม่สันๆเนี่ยเนี่ยนั่นน่ะ ไปอยู่เนี่ยทางน่ะ
ใส่
น้ำบ่ทางงาน เล็กตัวที่ต้นนี่
ตัวตัวเดียว
นี่ต้นนึง
เอ้า
นั่น
ตัวนี้อยู่ใส่
นั่น นี่
นี่ดิ นี่ดิ
เออ
โอ้มันบังใบนั่นพอดีพอดี
บานเยอะตัวนึงนี่
ต้อยกันนะพี่น้องนั่นโอ้โอ้ มันลดลงนี้
นั่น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 
โอ้ โอ้โดนก็เก็บเอาวะ
หอดเดินนี่จุดนี้ตัวหนึ่ง
มึงปีแล้วสี่ไปใส่วะโอ้นั่นน่ะเฮ็ดจังได
เลี้ยงมือมือว่าแสงใหม่เนี่ย
มาลอง
โอ้ยอยู่กับมันเราสองตัวพอปีนี่
นี่พี่น้องเห็นบ่น่ะ
พี่มันสิถูกว่ามันจะเอาเอาเอาสลับนี่
ว่าถึงบ่ เจ้าคือเห็น
เนี่ย
ถึงว่า
ไปไปเก็บน้ำกันอีกห้าวออมปลา ตัวใหญ่แท้ล่ะ ลุงปี แมงกี้นอนสั่งเอาอยู่บ่ โอ้บ่เอาเอา เอาไว้คือเก่า ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ใกล้ๆเริ่มเห็นตั้งสิแน่เว้ย โอ้ยมือนี้ว่าจะไม่ได้รัดดงจะได้รัดที่ดีหว่า
อุ้ย อึ้งอ่าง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  อึ้งอึ้งอึ้ง แม่น โอ้
แต่คือว่าไหลสดวะ
เอาบ่ คือนะ <laughs> หยิบเอาพี่น้องหยิบเอา ทุนตัวที่สามสิพาป้าเขามา เอ้าพามาแล้วอยู่ใส่
นี่นั่นล่ะอีตาจะนั่นล่ะ
โหนี่มันบังอันนี้ ตก ฮะ
อันนี้ก็มาเป็นสูงก็สูงสูง
เนาะ
เจ้าก็ได้ได้สองตัวเดียว
เว้าไป แม่นกม่วนม่วนสูงสูงนั่นเดี๋ยวตัวหนึ่ง บ่ลง
ลงบ่
ลงแล้ว ลุงปีเห็นจักโต
สอง
เออ
เบิ่นเหรอ
เอาวะนี่ก็นั่น
เนี่ย
นี่ตัวตั้มนี่ตัวตั้มนี่
ก็สร้างแล้ว
ไปตั้มตั้ม
ตัวสูงสูง
ฮะ
ตัวตั้มนี่เอาที่นี่
โอ้ยนี่ตัวหนึ่งตัวตั้มตั้มเอา
ใส่โอ้เกือบต่อตาเฮา นี่ตัวต่ำต่ำ
ตาวิตัวนอนหน้าเขาที่ทางเส้นเลย โอ้ยสองตัวหุ่นตัวเด็กตั้มตั้ม
นี่
โอ้
สองคนเหรอ
ตัวหนึ่ง เดี๋ยวถึงวะ
ไม่นี่คอยเถิงอยู่
โอ้ ฝุ่นฝุ่นฝุ่นลิบลิบปกโอ้เหยียบ
โอ้ยเสิ
ว่าแต่ยาอันนี้สิกัน
เหยียบนี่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 
เฮ้ย
อืมใส่ข่อยดินอยู่นี่
ว่าแต่ยา เอาไม้คูใส่กันเด้อ ต้อยบาน ต้นละ
นี่ตัวนี้ว่าเอาตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม้สองไม้ เอาใส่
อืม
นี่
เอาแม่
ถึงบ่
เอาโลด นี่
ลงใส่บ่
เอาลงหันละ ลงกระโบกกันละ
บัวมันลงขี้ดินนี่แล้ว
บ่ หุ่นอหย่าง
ต้องอยู่
นับเบิ่ง
เรื่องเรื่องของพ่อพี่
เดี๋ยวผมจะตันก็เก่าเนี่ย
หาหลายคน
ลายบ่
อืม
ถึงที่ตายบอกให้คุ้มค่ะ ไม่ได้ว่าจะสิสั้นทวี
เพราะว่าเขาจะต้องสืบเบิ่ง ถ้ามันลงเดี๋ยว ต้อง
เห็นเนี่ย อ่า บ่บ่เขาเรียน
พี่
นั่นดิ
ไปแล้วลง
กลางไฟขึ้น
ถึงข้างลงไปเอานะ
เห็นไฟเขาปะ
แม่น
อืม แห้ง
นั่นนั่นนั่น
ข้างนี้ก็ลงเรื่องคือคือจะว่าเป็นข้างนั้นนะ
อืม โอ้ยใหญ่ใจมามาใหม่ก็มันบินมามาใจมันบิน
โอ้
อุ๊ย
สองสามสี่
สี่
หนึ่ง
สองสามสี่
สองหนึ่งสองสามสี่โอ้ พี่น้องเบิ่งที่เหลือตะอ่อนซ่อนบ่ สามตัวสี่ตัวอยู่นำกัน สิพาเก็บ โอ้ ตกลงใส่ละ นี่ แล้วก็เอาตัวนั้น ตัวนี้โอ้ยตัวนี้หนุ่มต้อยเอาดีกว่า มันสูง อืม มันละมันละสี่ตัว
อ๋อมึงไม่เคยขึ้นต้นอะไรมันก็ขึ้นมากระเดีย นี่นี่ ไปสร้างซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สามร้อยแปดสิบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
มาหอดบ้านละพี่น้องสิมาขังกี้นู่นบัดนี้ ขังไว้ เฮาบ่ทันได้เฮ็ดหยัง เฮาก็ขังไว้ ม่วนเก่ามันก็มี โอ้ใบไม้ อืม นิ่มบ่เท่
เทสนะนั่น
โอ้
ตัวนึง
ยังอันนึงปิดไว้สักก่อน
ง่ายมัน
นี่ แล้ว อืมมื้อนี้ก็สิได้หลายร้อยอยู่ กะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้าพี่น้องฮอดบ้านแล้วโอ้ยบินออกบินหนี นี่ ฮอดบ้านแล้วค้างไว้แล้วกะมื้อหน้าเราจังสิไปไหม คลิปหน้าจังพอกันไหมเด้อจ้าคลิปนี้หนุ่มก็ลุงปีขอบคุณค่ะ อืม